สวัสดีครับ วันนี้ผม Kantinan Choungrungsee จะมาอธิบาย เอ่อ flowchart ของการทำงานเครื่องบวกเลข สาม หลักฐาน สิบ นะครับ โดยใช้ปุ่มกด สี่คูณสี่ กับ ATmega สองห้าหกศูนย์ นะครับ เอ่อ ตัวโปรแกรมก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนหลัก ๆ ก็คือ main program แล้วก็ เอ่อ timer interrupt นะครับ แล้วก็มี เอ่อ ตัว display update function นะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้จะอธิบายแค่ตัว main program กับตัว timer interrupt function นะครับ มาดูในส่วนแรกกันเลยครับ ก็คือ start มาเนี่ย เอ่อ เมื่อเริ่มต้น main program ครับ เอ่อ จะทำการ initialize system ก่อน ซึ่ง เอ่อ มีการ set port นะครับ port A port B port C port D นะครับ โดย port A เนี่ยจะคือปุ่มกดนะครับ port B ก็คือ seven segment ครับ port C จะเป็นตัวขา common ของ seven segment นะครับ แล้วก็ port D เนี่ย เอ่อ ดี ศูนย์ D D ที่บิต ศูนย์ บิต หนึ่ง เนี่ย จะเป็น แอล อี ดี สอง ตัวนะครับ แล้วก็ เอ่อ มา initialize timer interrupt ให้ทุก ๆ สาม วิ สาม มิลลิวินาทีนะครับ ตามที่โจทย์กำหนด จากนั้น enable อ่า global interrupt นะครับ เพื่อให้ timer สามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็มาตัวตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ โหมด หนึ่ง ก็คือถ้า แอล อี ดี ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง อะครับ ผมใช้ แอล อี ดี สอง ตัว ก็จะโหมด หนึ่ง เท่าก็เท่ากับ หนึ่ง อะครับ ซึ่งก็คือโหมดป้อนตัวเลขที่เป็นตัว ตัวตั้งนะครับ ตัวแรกนะครับ แต่ว่า ต ตอนเปิดขึ้นมานี่ก็จะเป็นให้เป็น display ที่เป็น ศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วก็อัปเดตโหมด แอล อี ดี ให้เป็นโหมดที่เป็น เป็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือติดแค่ดวงเดียวครับ ทีนี้ก็จะ jump ไปที่ main loop นะครับ มาดูที่ main loop ก็ตัว main loop นะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจหลัก ๆ ของตัวโปรแกรมของผมครับ เอ่อ ระบบจะตรวจสอบ key flag ว่ามีการกดปุ่มไหมนะครับ ก็คือจะเป็น เป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่ชื่อ key flag นะครับ ถ้า key flag ไม่ได้เซตแสดงว่า อ่า ไม่มีการกดปุ่มนะครับ ก็ระบบก็จะทำการ เอ่อ อัปเดตตัว seven segment display นะครับ ถ้า แต่ถ้าสมมุติว่าตัว key flag set เนี่ย แสดงว่ามีการกดปุ่มครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมก็จะ get key value แล้วก็ clear flag จากนั้นแล้วก็จะมาตรวจสอบที่ว่าตอนนี้โหมดอะอยู่ในโหมดไหนนะครับ โอเค ก็ อ่า มาไล่เป็นทีละอันนะครับ สำหรับแต่ละโหมดก็คือถ้าเป็นโหมด หนึ่ง นะครับ เอ่อ ถ้ากดเลข ศูนย์ ถึง เก้า เนี่ย จะนำไปคำนวณเป็น เอ่อ เลขตัวแรกนะครับ ก็คือเอาเลขตัวแรกคูณ สิบ แล้วก็บวกด้วย key นะครับ แล้วก็เอาไปอัปเดตที่ display number ครับ แล้วก็เพิ่ม input digit แต่ว่าถ้าอ้อแล้วก็ถ้ากด add key นะครับ จะมีการ add key และมี input digit เนี่ยมากกว่า ศูนย์ เนี่ย จะเปลี่ยนเป็นโหมด สอง นะครับ reset แล้วก็ reset เอ่อ second number เป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็ display number เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ input digit เท่ากับ ศูนย์ ก็คือสมมติว่ากดเลข หนึ่ง นะครับ ก็โชว์เลข หนึ่ง พอกดบวกปุ๊บเนี่ย มันจะต้องกลับไปโชว์เลข ศูนย์ ครับ บวกกับว่าไอตัว แอล อี ดี ที่แสดงแสดงโหมดอยู่เนี่ย จะต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็พอเป็นโหมด สอง นะครับ ก็คือ ทีนี้ก็จะเป็นการ input ตัวตัวเลขตัวที่ สอง แล้วนะครับ ก็คือถ้ากดจะจะเป็นการทำงานเดียวกับตัวแรกเลยนะครับ ก็คือกดเลข ศูนย์ ถึง เก้า แล้วก็อ่า second number ก็จะเป็น second number เท่ากับเอ่อ second number คูณ สิบ แล้วก็บวก key นะครับ แล้วก็อัปเดตที่ display และต่อมาถ้ากด enter นะครับ กด enter ตรงนี้ ถ้ากด enter จะมีและมี input digit เนี่ยมากกว่า ศูนย์ นะครับ จะคำนวณ result ซึ่ง result เนี่ยเท่ากับ first number บวกกับ second number นะครับ ก็คือตัวแรกตัว สอง แล้วก็เอามาอัปเดต display number ให้เป็นเท่ากับ result นะครับเอ่ออ้อแล้วก็จะตัว แอล อี ดี ก็จะมีค่าแสดงเป็นก็คือติดเป็น สอง ดวงครับ ก็คือเป็น หนึ่ง หนึ่ง ครับ แล้วก็มาทีนี้มาเอ่อดูที่อ้อต้องกลับมาโหมด สาม ก่อนนะครับ โหมด สาม เนี่ยการกดปุ่มใด ๆ จะเอ่อ reset system นะครับ กลับไปโหมด หนึ่ง ก็คือหลังจากบวกเลขเสร็จแล้วโชว์เอ่อ result เสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะกดปุ่มอะไรเนี่ย มันจะกลับไปที่โหมดแรกแล้วก็ขึ้นเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวเอ่อ timer นะครับเอ่อ timer interrupt นะครับ จะใช้เป็น timer interrupt หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกๆ สาม มิลลิวินาที ก็คือ สาม อ่า millisecond นะครับ โดยจะเซต current row ให้เป็น low แล้วก็และตัวแปร set row อื่น ๆ เนี่ยให้เป็น high นะครับ จากนั้นอ่านค่าคอลัมน์ทั้งหมดตั้งแต่ พี เอ สี่ ถึง พี เอ เจ็ด เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น อ่า คอลัมน์นะครับ เพราะว่า พี เอ ศูนย์ ถึง พี เอ สาม เนี่ยจะเป็น row ก็คืออ่านคอลัมน์ทั้งหมดพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่ามีคอลัมน์ อ่า ตรวจสอบว่ามีคอลัมน์ไหน ที่เป็น low หรือไม่นะครับ ก็คือ ก็คือการกดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ซูม เอ่อ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคอลัมน์ไหนเป็น low เนี่ย แสดงว่าไม่มีการปุ่ม ไม่มีการกดปุ่มนะครับ ไม่มีการกดปุ่ม ก็ระบบ อ่า ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะ เอ่อ move to next row ก็คือ ก็คือขยับไป row ต่อไปนะครับ ก็คือไล่ ไล่ลงมาเรื่อย ๆ นะครับ เอ่อ โดย row เนี่ยเท่ากับ row บวก หนึ่ง แล้วก็มา mod สี่ ครับ แล้ว return ตัว ไอ เอส อาร์ เอ่อ ตัว return ตัว interrupt นะครับ แต่ว่า เอ่อ เอ่อ ถ้ามีคอลัมน์เป็น row นะครับ แสดงว่ามีการกดปุ่ม จ ระบบจะ identify ว่า เอ่อ ตัวปุ่มที่กดเนี่ย ที่เป็นระบบ matrix นะครับ ก็คือมันเป็นตำแหน่งที่ row อะไร คอลัมน์อะไรนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่า เอ่อ เป็น เอ่อ เหมือนเป็นคีย์เดียวกับตัว ตัวก่อนหน้าไหมนะครับ ก็คือถ้าไม่เหมือนกับปุ่มก่อนหน้าจะอัปเดต เอ่อ เป็น previous key เท่ากับ current key แล้วก็ debounce count เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเหมือนกันก็จะเป็นเอา debounce count เนี่ยมาบวก ๆ ก็คือบวกเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ตรวจสอบว่าตัว debounce count เนี่ยมากกว่าเท่ากับ สอง หรือไม่นะครับ ถ้า debounce count เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ สอง ก็คือไป row ต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่าเท่ากับ สอง เนี่ย แสดงว่าปุ่มกดเสถียรแล้วนะครับ เป็นเวลา หก มิลลิวินาทีจะ อ่า เซต คีย์ คีย์ที่กดนะครับ เท่ากับ current key แล้วก็ key flag เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง นะครับ แล้วก็มา reset debounce นะครับ ก็แล้วทุกอย่างก็คือจะมา สุดท้ายก็จะ แต่ว่าสุดท้ายก็จะมาจบกันที่ เอ่อ เลื่อน เลื่อน row ไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนการอธิบายใน เอ่อ สอง part หลัก ๆ ของตัวโปรแกรมของผมนะครับ เอ่อ ตัว flowchart อาจจะยาวนิดหนึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการอธิบายเพิ่มเติมในวันที่ส่ง เอ่อ แสดงวงจรจริงครับ